ในโลกที่ความเหนือชั้นทางอากาศคือปัจจัยที่กำหนดสมดุลแห่งอำนาจ ชาติผู้นำด้านเทคโนโลยีต่างเร่งพัฒนาเครื่องบินขับไล่แห่งอนาคตที่สามารถครองเวหาได้อย่างแท้จริง และในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงลับสุดยอด ที่ถูกปกปิดมานานหลายปีตอนนี้มันพร้อมแล้วที่จะเปิดเผยตัวตน มันไม่ใช่เพียงต้นแบบหรือโครงการบนกระดาษ แต่มันคือเครื่องบินจริงที่ถูกออกแบบด้วยความแม่นยำ พลังและความฉลาดระดับสูงพร้อมจะท้าทายทุกเทคโนโลยีที่มีอยู่ในเวหาณเวลานี้ แค่เพียงแรกเห็นส่วนหัวหรือบริเวณหน้าของเครื่องบินก็บ่งบอกถึงความดุดันและความตั้งใจอย่างชัดเจน จมูกแหลมที่มีคุณสมบัติลดการสะท้อนเรดาร์ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงาม แต่มันซ่อนเรดาร์ เอ อี เอส เอ แบบหลายโหมดที่สามารถตรวจจับเป้าหมายจากระยะไกลอย่างเหลือเชื่อ เครื่องบินลำนี้ยังติดตั้งระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยอินฟราเรดหรือ ไอ อาร์ เอส ที ที่สามารถตรวจจับโดยไม่ปล่อยคลื่นสัญญาณ ทำให้ศัตรูไม่สามารถรู้ได้เลยว่ากำลังถูกล็อกเป้า ด้านล่างของจมูกเครื่องมีระบบตรวจจับภาพแบบอิเล็กทรอนิกส์ฝังไว้หลังแผ่นโพลีคาร์บอเนตใส เทคโนโลยีเหล่านี้ทำงานร่วมกันเสมือนดวงตาของนักล่า เงียบเฉียบ คมชัดและพร้อมจู่โจมเสมอ ห้องนักบินของเครื่องบินลำนี้คือผลงานศิลปะชิ้นเอกของวิศวกรรมการบิน หลังคาแบบบับเบิลที่ไร้รอยต่อมอบมุมมองแบบพาโนรามา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในสถานการณ์รบแบบประชิดตัวหรือภารกิจโจมตีระดับต่ำ ภายในห้องนักบินนักบินจะพบกับหน้าจอสัมผัสแบบเต็มจอที่ล้ำสมัย ไม่มีหน้าปัดแบบอนาล็อกให้เห็นเลย ทุกอย่างควบคุมได้ผ่านหน้าจอเดียว พร้อมระบบผู้ช่วย เอ ไอ ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงและท่าทาง นักบินสามารถสั่งล็อกเป้าเปลี่ยนเส้นทางหรือสื่อสารกับฐานทัพได้โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับหรือคันเร่ง มันฉลาดเร็วและถูกออกแบบมาเพื่อสนามรบที่ทุกวินาทีล้วนมีค่า เมื่อมองจากภายนอกโครงสร้างของเครื่องบินถูกออกแบบมาเพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์โดยเฉพาะ พื้นผิวของเครื่องถูกเคลือบด้วยวัสดุนาโนคอมโพสิตที่ดูดกลืนคลื่นวิทยุได้กว้างขวาง โครงสร้างลำตัวแบบไร้รอยต่อปีกเชื่อมต่ออย่างแนบเนียนและช่องเก็บอาวุธภายในล้วนช่วยลดลายเซ็นเรดาร์ได้อย่างมาก เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่บินต่ำผ่านเรดาร์ แต่มันคือเงาล่องหนบนท้องฟ้า เครื่องยนต์แบบคู่ติดตั้งลึกภายในลำตัว พร้อมท่อไอเสียที่ลดการปล่อยความร้อนอินฟราเรด เครื่องยนต์เหล่านี้เป็นหัวใจของความสามารถในการบินเหนือเสียง สามารถบินด้วยความเร็วแมค สองจุดสอง โดยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงเผาไหม้เสริม หรือที่เรียกว่าซูเปอร์ครูซช่วยให้บินเร็วกว่าเสียงอย่างต่อเนื่อง โดยไม่เพิ่มการใช้พลังงานหรือเสียงรบกวน เป็นข้อได้เปรียบด้านกลยุทธ์ที่ยากจะโต้กลับ ในด้านสมรรถนะเครื่องบินลำนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความเร็วเท่านั้น แต่มันยังเป็นเครื่องบินที่คล่องตัวระดับสุดยอด ใช้เทคโนโลยีการควบคุมทิศทางไอพ่นและระบบควบคุมการบินขั้นสูง ทำให้สามารถพลิกตัวหลบหลีกและปีนขึ้นในแนวดิ่งได้อย่างแม่นยำและน่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการหลบมิสไซล์หรือปะทะประชิดกับศัตรู เครื่องบินลำนี้จะควบคุมทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นใจ โครงสร้างของเครื่องบินทำจากวัสดุเบาแต่แข็งแรง เช่นไทเทเนียมคาร์บอนไฟเบอร์และพอลิเมอร์ผสมกราฟีนช่วยรับแรง G สูงในขณะเดียวกันก็ลดน้ำหนักลงอย่างมาก ปีกของมันมีระบบควบคุมแบบ active ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปทรงขณะบิน ทำให้เหมาะสมกับทุกสถานการณ์และรูปแบบภารกิจ เครื่องบินลำนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรบทางอากาศเท่านั้น แต่มันคือเครื่องบินอเนกประสงค์อย่างแท้จริง สามารถเปลี่ยนจากโหมดล่องหนสกัดกั้นไปสู่การโจมตีภาคพื้นดินได้ทันที ช่องเก็บอาวุธภายในสามารถติดตั้งขีปนาวุธระยะไกล ลูกระเบิดนำวิถีพ่ออดสงครามอิเล็กทรอนิกส์และแม้กระทั่งโดรนในกรณีที่ไม่ต้องการรักษาความล่องหน ยังสามารถติดอาวุธและถังเชื้อเพลิงเพิ่มเติมใต้ปีกได้อีกด้วย นอกจากจะเป็นนักล่าทางอากาศแล้ว เครื่องบินลำนี้ยังเป็นศูนย์บัญชาการกลางแบบลอยฟ้า มันสามารถสั่งการโดรนเชื่อมต่อกับเครื่องบินลำอื่นและถ่ายทอดข้อมูลแบบเรียลไทม์ให้กับหน่วยภาคพื้น เครื่องบินกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายรบที่เชื่อมโยงกันอย่างชาญฉลาด ข้อมูลไหลเร็วกว่าเสียงปืนสามารถตรวจจับล็อกเป้าแจ้งเตือนเพื่อนร่วมรบและสั่งยิงได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ระบบภายในของเครื่องบินทำงานโดยอาศัยคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ระดับสูงที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากเรดาร์ เซ็นเซอร์ดาวเทียมและเครื่องบินพันธมิตรเพื่อเสนอการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์แบบทันที นักบินยังคงเป็นผู้ตัดสินใจหลัก แต่ เอ ไอ จะช่วยให้การตัดสินใจนั้นมีประสิทธิภาพและเร็วขึ้นในทุกสถานการณ์ เป็นการผสมผสานระหว่างฝีมือมนุษย์และปัญญาประดิษฐ์อย่างแท้จริง ในด้านการป้องกันเครื่องบินลำนี้มีระบบป้องกันแบบหลายชั้นที่ล้ำหน้า ทั้งระบบรบกวนคลื่นเรดาร์ เครื่องรับสัญญาณเตือนเลเซอร์ระบบปล่อยตัวลวงและอาวุธต่อต้านมิสไซล์แบบอินฟราเรด หากมีมิสไซล์ล็อกเป้าระบบสามารถรบกวนสัญญาณปล่อยแฟลร์หรือยิงเลเซอร์ไปทำลายหัวนำวิถีของมิสไซล์ได้อย่างชาญฉลาด ระบบลงจอดและการบำรุงรักษาก็ถูกออกแบบมาอย่างยอดเยี่ยม เครื่องลงจอดแบบพับเก็บได้ทำจากวัสดุคอมโพสิตความแข็งแรงสูง ยางล้อเติมด้วยไนโตรเจนและสามารถรองรับการลงจอดความเร็วสูงบนรันเวย์ที่ขรุขระได้ ระบบตรวจสอบสุขภาพของเครื่องฝังอยู่ทั่วลำตัว ช่างภาคพื้นสามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายเพื่อรับรายงานสถานะและซ่อมบำรุงได้ทันที ลดเวลาและต้นทุนการดูแลรักษาได้อย่างมาก ระบบเชื้อเพลิงของเครื่องบินใช้ถังแบบแนบตัวเข้ากับโครงสร้างปีกและลำตัว ช่วยเพิ่มระยะทางโดยไม่ลดทอนความล่องหน เมื่อรวมกับความสามารถเติมน้ำมันกลางอากาศ เครื่องบินลำนี้สามารถปฏิบัติภารกิจได้นานและไกลลบว่าที่เคย เหมาะทั้งกับการป้องกันประเทศและโจมตีลึกเข้าไปในเขตศัตรู ด้านการผลิตเครื่องบินถูกประกอบด้วยระบบดิจิทัลขั้นสูง ใช้หุ่นยนต์และเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติสำหรับชิ้นส่วนสำคัญ ช่วยให้ได้มาตรฐานสูงสุดและลดจุดอ่อนของโครงสร้าง ปีกและลำตัวผลิตเป็นชิ้นเดียวลดรอยต่อและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการล่องหน ทุกชิ้นส่วนสามารถติดตามย้อนกลับได้ตั้งแต่การผลิตถึงการประกอบขั้นสุดท้าย ราคาของเครื่องบินลำนี้อยู่ในระดับสูงมาก โดยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องขึ้นอยู่กับการติดตั้งระบบและการสนับสนุน แต่นั่นคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความได้เปรียบทางอากาศที่ไม่มีใครเทียบได้ มันสามารถแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่าได้หลายแบบในลำเดียว ประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวและมอบอำนาจในการรบที่ไร้เทียมทาน ท้ายที่สุดแล้วเครื่องบินขับไล่ล่องหนความเร็วเหนือเสียงลับสุดยอดลำนี้ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี วิสัยทัศน์ด้านยุทธศาสตร์และความมุ่งมั่นในการรักษาความมั่นคงแห่งชาติ มันคือคำตอบของคำถามว่าอนาคตขององค์การสงครามทางอากาศจะเป็นเช่นไร ไม่ว่าจะยังคงเป็นความลับต่อไปหรือจะถูกเผยโฉมในฐานะหัวใจหลักของกองทัพในวันข้างหน้า สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเวหาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่คือ Sr Car Review รายงานพิเศษเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัยที่สุดเท่าที่เคยมีมา เครื่องที่เกิดมาเพื่อครองเวหาเหนือทุกศัตรู อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาเจาะลึกด้านเทคโนโลยีทางทหารและอากาศยานล้ำยุค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ามองขึ้นไปบนฟ้าเพราะอนาคตกำลังบินอยู่เหนือหัวคุณแล้ว